ความจริง เริ่มมีสัญญาณต่างๆที่แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดแล้วว่า ยุคใหม่กำลังจะปรากฏขึ้นแล้ว ซึ่งเราก็จะได้แสดงถึงความก้าวหน้าต่างๆทั้งหมดที่เป็นไปตามแผนที่เราได้รับมอบหมายมาจากสภาการปกครองทางวิญญาณให้ปรากฏขึ้นด้วยเช่นกัน และณเวลานี้ พวกเราได้อยู่พร้อมกับรูปธรรมชีวิตอื่นๆจากมิติต่างๆที่สูงกว่า และกำลังให้ความสนใจโดยตรงกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับโลกของพวกคุณ เพื่อที่จะช่วยเหลือพวกคุณและโลกให้ได้ประสบผลสำเร็จลุล่วงไปได้ อีกทั้งพวกเราจะทำให้เหตุการณ์ต่างๆที่เสี่ยงต่อการเกิดสงคราม รวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวพันกับความจงใจเพื่อนำไปสู่สงครามนั้นหยุดชะงักลง เพราะการมาที่นี่ของพวกเราก็เพื่อนำความสงบสุขอย่างยั่งยืนถาวรมาสู่โลกและผู้คนของพวกคุณ และเพื่อช่วยให้พวกคุณสามารถอยู่เคียงข้างกับพวกเรา เพื่อทำภารกิจต่อไปร่วมกัน ดังนั้นเราจึงขอให้คุณเปิดใจให้กว้างไว้ และเตรียมพื้นที่ว่างๆในหัวใจไว้สำหรับอะไรอะไรก็ตามที่คุณยังไม่สามารถยอมรับมันได้ในเวลานี้ เพราะความจริงจะกลับมาหาคุณเสมอในอนาคต เมื่อพวกคุณได้โยนอะไรอะไรที่ไม่สว่างไสวและไม่ได้ทำให้พวกคุณรู้สึกถึงความถูกต้อง ทิ้งไป ซึ่งจะทำให้พวกคุณได้พบว่า แท้ที่จริงแล้ว ความจริงมันไม่ได้มีอะไรที่สลับซับซ้อนแตกต่างอย่างใดเลย ขอบคุณข้อมูลจากเพจ ข้อความจากต่างมิติ ที่มาบางส่วนของข้อความสื่อสารจากท่านซาลูซ่าแห่งสหพันธ์แห่งกาแล็กซี่